สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมา แนะนำเรื่องหลักการเปรียบเทียบผลหารนะครับ ถ้าสมมุติเราเจอนะครับ การหารแล้วก็ต้องใส่เครื่องหมายเราจะมาดูยังไงกัน คุณเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ ก็คือ ถ้าตัวตั้ง มีค่าเท่ากัน ตัวหารใดมากกว่า กลุ่มนั้นจะน้อยกว่านะครับเช่นอันที่1นะ อย่างเช่น15นะครับ15ตัวตั้งอย่างเงี้ย15เนี่ยตัวข้างหน้าเขาเรียกว่าตัวตั้งตัวตั้งมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ15อันนี้เท่ากันนะ คราวนี้นักเรียนลองมาดูซิ ตัวข้างหลังเครื่องหมายหารเขาเรียกว่าตัวหารนะครับตัวหารเลข1มันน้อยกว่าเลข3แสดงว่า15หาร1จะมากกว่า15หาร3จริงไหมครับเพราะ15หารด้วย1ได้15 15หารด้วย3ได้ เท่าไหร่ครับ5เนาะเพราะ3อะไรได้15 3 5แสดงว่าถ้าตัว ตั้งก็คือ ตัวข้างหน้าเท่ากันนะครับ ตัวไหนนะครับ มีค่ามากกว่าตัวหารไหนมีค่ามากกว่ากลุ่มนั้นจะน้อยกว่าเพราะ3มันมากกว่า1ถูกไหมครับ3มันมากกว่า1แสดงว่า มี15แบ่งออก3กับมี15แบ่งออกทีละ1มี15แบ่งออกทีละ3จะได้น้อยกว่ามี15แบ่งออกทีละ1นะครับแสดงว่า15หารด้วย3เนี่ยจะน้อยกว่า15หารด้วย1แสดงว่า15หารด้วย1จะมากกว่านะครับ ครูขอยกตัวอย่างต่อนะครับคราวนี้นักเรียนลองดูแบบนี้บ้างอันนี้จะยากหน่อยนะครับคุณครูขอยกตัวอย่างนะครับ3หารด้วย เศษ1ส่วน2นะครับ กับ3ตัวตั้งเหมือนกันนะครับหารด้วย เศษ3ส่วน10นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ตัวตั้งเหมือนกันเลยนะครับถ้าตัวตั้งเหมือนกัน นะครับ ตัวหารใดมากกว่าจะน้อยกว่าเหมือนอันนี้ ตัวหาร3มากกว่าฝั่งนี้จะน้อยกว่า อันนี้เราต้องมาดูแล้วอ๋อตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย1ส่วน2กับ3ส่วน10อะไร มากกว่ากัน1ส่วน2มันเป็นครึ่งหนึ่งพอดีใช่ไหมครับตามที่เราเคยเรียน ตอนเปิดเทอมต้นๆแต่ถ้า3ส่วน10เนี่ยมันถึงครึ่งหรือยังครูจะบอกว่า3ส่วน10ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ3ส่วน10ยังไม่ถึงครึ่งเพราะครึ่งหนึ่งของ10คือ5นะครับแสดงว่า3ส่วน10มันน้อยกว่า1ส่วน2แสดงว่า1ส่วน2มากกว่านะ1ส่วน2มากกว่า3ส่วน10แสดงว่า3เนี่ยตัวตั้งที่เหมือนกันถูกหารด้วยตัวมากกว่าอันนี้ถูกหารด้วยตัวน้อยกว่าถูกหารด้วยตัวมากกว่าจะมีค่าน้อยกว่าถูกหารด้วยตัว น้อยกว่านะครับ คราวนี้คุณครูมาต่อนะ กรณีที่ 2 ถ้าตัวหารเท่ากัน ตัวตั้งใดมากกว่าก็จะมีค่ามากกว่า หมายความว่ายังไงอ่ะครูยกตัวอย่างเช่น ตัวหารเท่ากันก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารนะครับ เท่ากันนะครับ ตัวข้างหน้าถ้าอะไรมากกว่า อันนั้นจะมากกว่าเลย อันนี้จะง่ายนะครับ ครูขอยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้เรารู้แล้วแหละ ตัวหารก็คือเลข 2 เหมือนกัน ตัวข้างหน้า 20 20 หารด้วย 2 มันได้ 10 เนาะ อันนี้ 24 หารด้วย 2 2 อะไรได้ 24 ก็คือ 12 เห็นไหมครับ ถ้าตัวข้างหลังเท่ากันหรือตัวหารเท่ากัน ตัวข้างหน้าอะไรมากกว่า อันนั้นจะมากกว่าไปด้วยเลย เราก็มาดู เอ๊ะ24 มากกว่า แสดงว่า 24 หารด้วย 2 เนี่ย มากกว่า 20 หารด้วย 2 แสดงว่าข้างหน้าต้องน้อยกว่าข้างหลัง เราก็เขียนเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ น้อยกว่า หมายความว่านะครับ หมายความว่า ตัวหน้าเนี่ย ถ้ามากกว่า ถ้าตัวหลังเหมือนกันนะ ตัวหน้าอะไรมากกว่า อันนั้นจะมากกว่าไปด้วยเลย แสดงว่าอันนี้มากกว่ากินฝั่งนี้ อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ในกรณีถ้าเป็นเศษส่วนครูยกตัวอย่างนะครับ7 หารด้วยเศษ1ส่วน2กับ 5 หารด้วยเศษ1ส่วน2นักเรียนลองสังเกตดูตัวหารก็คือตัวข้างหลังมันเท่ากันนะ ใช่ไหม ตัวข้างหลังมันเท่ากัน คราวนี้เรามาดูเลย ตัวข้างหน้าอะไรมากกว่ามันจะมากกว่าไปเลย 7 กับ 5 อะไรมากกว่าครับ แสดงว่า 7 มันมากกว่า 5 แสดงว่าอะไรครับ 7 หารด้วยเศษ1ส่วน2จะมากกว่า 5 หารด้วยเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการหารนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ